So, guten Tag มาทำจดหมายกันต่อนะครับสำหรับ Brief Nummer 3 Das hier Brief Nummer 3 กูอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะครับหนึ่งรอบเหมือนเดิม Das hier Familie Meier hat sie für Freitagabend eingeladen. อันนี้ประโยคสมมุติประโยคแรกนะครับ ให้เราโฟกัสที่ตรงนี้ก่อนเลย Hat eingeladen โครงสร้างนี้เป็น perfect นะครับ บอกให้รู้ว่าเกิดการทำเสร็จแล้ว สิ่งที่ทำเสร็จแล้วคือคำว่า einladen ตัวนี้ einladen แปลว่าเชิญนะครับใครเชิญใครนะครับ เรามาดูตรงนี้ Sie groß ตัวนี้หมายถึงผู้สอบทุกคนหมายถึงพวกเรานะครับ ถูกเชิญเป็นกรรมตรง เป็นกรรมตรงนะครับ ส่วน Familie Meier ตรงนี้เป็นประธานแปลว่าครอบครัว Meier นะครับ อันนี้คือประธาน สังเกตว่า Familie Meier หมายถึงคนทั้งครอบครัว แต่ว่าเป็น eine Familie เป็นแค่ครอบครัวเดียวนะครับ Verb ก็เลยเป็น hat นะครับ hat eingeladen ก็คือเชิญสมบูรณ์ละ เชิญเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นโครงสร้าง perfect นะครับ Eine Familie hat sie für Freitagabend eingeladen. ครอบครัวนี้ก็รู้จักกับเราแน่นอนนะครับ แล้วก็เชิญเรามา für Freitagabend für Freitagabend ก็คือ Abend คือตอนเย็น เย็นวันศุกร์นะครับ เชิญไปที่บ้าน อาจจะเชิญไปกินข้าว อาจจะเชิญไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ โจทย์ไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนั้นสำหรับประโยคต่อมา Aber am Freitag ถ้ามีคำว่า aber ครูเคยบอกไว้แล้ว aber เป็นคำที่เอาไว้เปลี่ยนอารมณ์นะครับ ของเนื้อความ จากบวกแล้วมาเป็นลบ จากลบแล้วมาเป็นบวกลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ aber แปลว่าแต่ Aber am Freitag แต่ว่าในวันศุกร์เนี่ย haben Sie Sie ตัวนี้ Sie groß นะครับ เพราะฉะนั้น Sie ตัวนี้ก็คือหมายถึงเราคนเข้าสอบ haben ผันตามประธานตัวนี้ รอบแรก Sie แรก Sie ครั้งแรกนะครับ Sie groß ครั้งแรกมานะครับ คนที่สอบเนี่ยเป็นกรรมตรง รอบที่ 2 มาเป็นประธาน Aber am Freitag haben Sie ein Gespräch ein Gespräch นะรากศัพท์มาจากคำว่า sprechen แปลว่าพูดนี่แหละ แต่พอเป็น Gespräch แปลว่าคล้ายๆกับภาษาอังกฤษคือ meeting นะครับ มีประชุม มีนัดคุยงานลักษณะนี้เป็นต้น mit einem Kunden mit einem ก็คือแค่คนเดียว Kunde แปลว่าลูกค้านะครับ mit einem Kunden ก็คือกับลูกค้าหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะครับ เพราะถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิงจะเป็น mit einer Kundin เดี๋ยวครูเขียนให้ดูนะ เพื่อใครสนใจ mit einer er แล้วก็ Kundin ถ้าเป็นลูกค้าผู้หญิง so ในโจทย์เนี้ยแน่นอนลูกค้าเป็นผู้ชาย ในวันศุกร์ Schreiben Sie eine kurze Mitteilung. Eine kurze Mitteilung ก็คือเขียนแจ้งนะเป็นหนังสือแจ้งให้ทราบนะครับ Mitteilung นะครับมาจาก mitteilen นะครับ für Familie Meyer ก็เป็นครอบครัวที่เรารู้จักนะครับ Meyer ตัวนี้บอกอีกทีหนึ่งเป็นนามสกุลนะครับเวลาเราเรียก Familie Meyer ถ้าเป็นผู้ชายคือ Herr Meyer ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือ Frau Meyer อย่างนี้เป็นต้นนะครับ 3 จุดที่เราต้องทำอันดับที่ 1 นะครับ Nummer 1 ตรงนี้ Dank für die Einladung ก็ขอบคุณสำหรับคำเชิญ อันนี้น่าจะเขียนไม่ยากนะครับ อันที่ 2 Nummer 2 dass dass คือ that ภาษาอังกฤษนะครับ dass ที่อะไรที่ dass Sie nicht kommen ที่คุณไม่มาเนี่ย warum แสดงว่า Nummer 2 เราจะต้องเขียนประโยคบอกเล่าว่าเราไม่สามารถมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะบอกนิดนึงว่าขอโทษลักษณะนี้ขอโทษ I am sorry นะพูดยังไงภาษา Deutsch นะครับ แล้วก็ warum ทำไม ตรงนี้เราต้องคิดขึ้นมาหนึ่งประโยคหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ เหลือบตามองขึ้นไปดูตรงนี้เลย ประโยคที่2เนี่ยตรงเนี้ยเป็นเหตุผลให้เราเอามาใช้ในการทำ Punkt Nummer 2ได้อยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าวันศุกร์นี้เรามีนัดคุยงานกับลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลในการตอบคำถามว่า warum ทำไมได้แน่นอนเลย ต่อไป Nummer 3 point ที่ 3 Sie möchten Sie นะครับ Sie ตัวนี้หมายถึงเราคนเข้าสอบนะครับ เห็นไหม möchten Sie ทีนี้ Sie ตัวที่ 2 ตัวนี้หมายถึง Familie Meyer ตัวนี้นะ เห็นไหมเป็น C เล็ก เป็น die Familie die Familie Meyer นะครับ พูดเป็นครั้งที่ 2 ก็เป็น accusative นะครับ เป็นตัวเล็ก C ตัวเล็ก Sie möchten Sie am Sonntag besuchen. Besuchen แปลว่าไปเยี่ยม besuchen แปลว่าไปเยี่ยม das hier เอาสีแดงก่อนแล้วกัน ไปเยี่ยม Verb โจทย์ก็กำหนดไว้ให้แล้วนะครับ เพราะอันนี้เป็น A1 นะครับ ไม่ยากมากนัก möchten besuchen นะครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นปัจจุบันแต่ว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่า Sie möchten ว่าท่านอยากจะ besuchen ก็คือไปเยี่ยม เยี่ยม Sie ตัวเล็กตัวนี้ก็คือ die Familie Meyer เมื่อไร am Sonntag โจทย์กำหนดมาให้ครบหมดแล้วนะครับ เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งเราต้องบอกว่า Dank für die Einladung. So แน่นอน จดหมายอันนี้นะครับ เรารู้จักชื่อคือนามสกุล Meyer เป็น Familie Meyer ก็ถือว่ากึ่งทางการนะครับกึ่งทางการเราจะไม่ใช้ว่า sehr geehrte Damen und Herren อันนั้นจะแบบค่อนข้างที่จะแบบทางการแล้วก็ไม่รู้จักกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น liebe Familie Meier ได้เลย Liebe Familie Meier แล้วก็ nicht vergessen einmal Komma zuerst แล้วก็ nach dem Komma หลังจาก Komma นะ ก็เขียนประโยคแรกเป็นตัวเล็ก ประโยคแรกเขาก็บอกว่า Dank für die Einladung ก็อาจจะเขียนว่า ich อ่านง่ายๆก่อนเลย viel อะไร viel Dank เป็นเพศชายจำได้ไหม vielen Dank นะครับ Vielen Dank für สำหรับอะไร für die Einladung für die Einladung อันนี้ก็ตามโจทย์ที่กำหนดมาให้เลย für die Einladung เมื่อไรใส่ไป am จำได้ไหม am Freitagabend โอเค am Freitagabend ติดกันหมดเลยนะครับ Freitagabend Punkt เสร็จเรียบร้อยแล้ว Vielen Dank für die Einladung am Freitagabend ทีนี้ถ้าใครอยากจะเขียนเต็มประโยคแบบยังไงดี แบบมีประธานมี verb ก็อาจจะทำได้เช่นเดียวกัน ทำแบบนี้นะ อันนี้เป็นวงเล็บเอาไว้ อาจจะบอกว่า ich bedanke mich ich bedanke mich มาจาก sich bedanken ich bedanke mich แล้วก็มากๆก็อาจจะเป็น sehr herzlich sehr herzlich Herz แปลว่าหัวใจ herzlich Ich bedanke mich sehr herzlich ฉันขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณมายังท่านก็เป็น bei Ihnen sich bedanken bei jemandem bei Ihnen ใส่ไป แล้วก็ wofür สำหรับอะไรที่ขอบคุณนะครับ ก็เป็น dafür สำหรับสิ่งนั้น แต่ถ้าอยากจะเขียนเต็มก็ใส่ไป für die Einladung ก็ copy ตรงนี้มาได้ Kopieren. Wo ist kopieren? Ah, kopieren hier und dann einfügen hier. Oh, kleinen Moment. Am Freitagabend นี้มันต้องมาอยู่บรรทัดนี้แน่นอน โอเค So ครูใส่วงเล็บไว้ให้นะ แปลว่าให้เลือกเอาระหว่างบรรทัดบนนะครับ ระหว่าง Vielen Dank für die Einladung am Freitagabend หรือว่าอยากจะเขียนเต็มประโยคนะครับ แต่คำว่า ich เนี่ย ก็ยังต้องขึ้นต้นด้วยตัวเล็กนะครับ Ich bedanke mich sehr herzlich bei Ihnen für die Einladung am Freitagabend อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับ Punkt Nummer 1 Punkt แรกนะครับ ได้ไปแล้ว3คะแนน Punkt ที่ 2 dass Sie nicht kommen warum อันที่ 2 เราอาจจะต้องบอกว่า es tut mir leid es tut mir leid ทำไม dass ich nicht kommen dass ich nicht kommen kann โอเค verb คือคำว่า kann kommen ฉันไม่สามารถมาได้หรือฉันไม่สามารถไปได้นะครับ เพราะอะไรใส่ไปเลย denn จะเอา denn หรือ weil denn บวก Hauptsatz weil บวก Nebensatz เอาลองเป็น weil บ้างแล้วกัน weil เหตุผลที่ไม่สามารถมาได้ Am Freitag haben Sie ein Gespräch mit einem Kunden ก็ใส่ไป weil ich เพราะว่าเราเนี่ยนะ weil ich da da คือที่นั่นหรือเวลานั้นก็ได้ weil ich da am Freitag ใส่ไปเลยเน้นย้ำสองที weil ich da am Freitag ein Gespräch ใส่ไป ein Gespräch นี่คือมีนัดคุยงาน Gespräch mit einem Kunden mit einem Kunden Verb คืออะไรอย่าลืมนะครับ weil หรือ weil ปุ๊บแล้วอย่าลืม verb verb คือมีคำตอบคือ habe Punkt เห็นไหมมีการบอกเหตุผลแล้วเรียบร้อยคือคำว่า weil แปลว่าเพราะว่าบวก Nebensatz แบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเขียน denn denn ก็เปลี่ยนคำว่า weil เป็น denn ก็จะกลายเป็น denn ich แล้วก็ตามด้วย verb ทันที denn ich habe da am Freitag da นะครับ แปลว่าที่นั่นก็ได้ แปลว่าเวลานั้นก็ได้สำหรับในที่นี้มันอยู่ด้านหน้าคำว่า Freitag am Freitag เพราะฉะนั้น da da คือในเวลานั้นคือ am Freitag นะครับ เป็นเวลา Also es tut mir leid, dass ich nicht kommen kann, weil ich da am Freitag ein Gespräch mit einem Kunden habe. เสร็จไปละ2 Punkt ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว Punkt Nummer 3 เราบอกไปว่า Sie möchten ตรงนี้เห็นไหมเปลี่ยน Sie มาเป็น ich Möchten เป็น möchte ตัด n ทิ้ง แล้วก็ Sie ตัวเนี้ยต้องเปลี่ยนมาเป็นบุรุษที่ 2 ก็คือ Familie Meier ซึ่งก็คือเราจะไปเยี่ยมท่านนั่นเองนะครับ เปลี่ยนเป็นท่านนะครับ ประโยคก็จะแบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าโจทย์กำหนดว่า am Sonntag นะครับ อย่าไปเปลี่ยนแปลงรายละเอียด อ่ะ เราก็บอกไปบอกว่า เปลี่ยนสีไปด้วยเลยแล้วกัน อ่ะ Punkt ที่ 3 เราบอกว่า Ich möchte ฉันอยากจะมาจาก Sie möchten Ich möchte Sie groß ตัวนี้นะ เพราะ Sie ตัวนี้เป็น accusative แล้ว Ich möchte Sie groß am Sonntag Am Sonntag besuchen. Ich möchte Sie am Sonntag besuchen. Punkt. อาจจะบอกว่า da habe ich ใส่ก็ได้แค่อยากจะใส่นะ da คราวนี้คือในเวลานั้นคราวนี้ก็คือเป็น am Sonntag da habe ich Zeit ฉันมีเวลาก็เลยอยากจะไปเยี่ยมท่านอย่างนี้ง่ายๆนะสองประโยคแล้วอ่ะ Punkt ให้เป็นสีดำแล้วกันอ่ะก่อนจบเราก็อาจจะถามว่า sagen Sie อันนี้ไปฝึกเขียนนะ เป็น imperative sagen Sie mir bitte sagen Sie mir bitte Bescheid ตัวใหญ่นะ Bescheid แปลว่าบอกให้แจ้งให้ทราบด้วยนะ ว่าท่านตัดสินใจว่าไง Sagen Sie mir bitte Bescheid ob es Ihnen passt das passt das passt nicht นะครับ passt ตัวนี้นะ แปลว่าเหมาะสมหรือว่าสะดวกนั่นเอง ob es Ihnen passt นะครับ so จบที่เครื่องหมายตัวนี้ เพราะเป็น imperative ประโยคเชิงคำสั่ง Sagen Sie mir bitte Bescheid, ob es Ihnen passt. บอกฉันด้วยนะว่าโอเคไหมที่จะให้ฉันไปเยี่ยมวันเสาร์วันอาทิตย์แทน so แล้วก็ลงท้ายจดหมายได้แล้วว่า Liebe Grüße ก็ได้ Liebe Grüße อันนี้อาจจะเป็นครอบครัวชาวเยอรมันที่เราสนิทสนมดีนะครับ ก็จะเป็นกึ่งทางการขึ้น Liebe ลงท้ายด้วย Liebe Die Familie นะครับ ครอบครัวเป็น Die Familie ก็เลยขึ้นว่า Liebe แล้วก็ใส่ชื่อเราเองตรงนี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย So เนื้อความจดหมายก็จะเป็นอย่างนี้นะ Liebe Familie Meier, vielen Dank für die Einladung am Freitagabend. หรือถ้าใครจะเขียนเต็มประโยคก็จะเป็น Liebe Familie Meier, ich bedanke mich sehr herzlich bei Ihnen für die Einladung am Freitagabend. Es tut mir leid, dass ich nicht kommen kann, weil ich da am Freitag ein Gespräch mit einem Kunden habe. Ich möchte Sie am Sonntag besuchen, da habe ich Zeit. Sagen Sie mir bitte Bescheid, ob es Ihnen passt. Liebe Grüße. แล้วก็ใส่ชื่อตัวเอง อย่างเช่นถ้าชื่อโทมัสก็ใส่โทมัส นามสกุลไม่ต้องใส่ โอเค So สำหรับวันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เป็น Brief Nummer 3 จบลงไปแล้ว ขยันเขียนนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะเข้ามาตอบ Vielen Dank จดหมายยังมีอีกหลายฉบับเลยนะครับ แล้วครูจะทยอยทำลงไปเรื่อยนะครับฉบับที่ 4 5 6 7 und so weiter und so fort สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว Auf Wiedersehen.